ลั่นน่าดูเลยครับ ดูฮะ ยังไม่เข้าเลยฮะ รอเผินครับเดี๋ยวผมจะไปตัก นี่มันไม่ยอมฮะ อุ้ย ปลาเริ่มเข้าฮะ
จะดูตัวกาใหญ่
ตัวแล้วนะ ลากมาใกล้ๆนะ ให้ตักง่ายๆ
ได้เดี๋ยวให้เผิน
ให้คนตักตักง่ายนะ
ครับจัดเลย
ลากมาให้ตักง่ายๆ
ดู เยี่ยมกา
อ๋ออะไรครับโอ้โหแน่นอนจริงว่ะ โอ้โห เอา ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยโอ้โห แน่นอนว่ะ แน่นอนว่ะ สุดยอดครับ
สวย
แต้มแรกมาแล้ว
เอาละครับไม้สุดท้ายครับ จะกลับอยู่แล้วครับ โอ้โห มาไหนนะ เฮ้ยตาผมก็ไม่ดี นะครับ ฮะ ต่อมางี้นี่ข้ามมาสองสายเลย ปรากฏไง ใหญ่ไหมก็ยังดี
กดเหลือง
เจ๋วโอ้โหที่ตัวเบ้เลย โอ้โหตามดูเห็นไหม เฮ้ย โอ้โหเอ็งไม่ปิดเบรกหน่อยดิตอง โอ้ย โอ้โห เบรก ไอ้ตองเจ้านี่โอ้ย
นี่เนี่ย
ข้างซ้ายเยอะ โอ้ใหญ่เยอะดิโอ้โห
กดอะไรวะเนี่ย มันเล่เลยปรากฏเหลือง
เดี๋ยว ดูคลิปก่อน